มามาพี่มาพี่มามามา แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวจะไปเปิดองค์น้ำจก
กล้วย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 
ไม่ไปหมดแล้ว เอานี่ผูกไว้เพราะมันอยู่กันนี่ นั่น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  สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ไปไปพ่อสิบอกขันพ่อพ่อบ่ท่านบอกจะเปิดเด้อ ให้แม่มันกินหน่อย
มาเบิ่งเจ้ามิ่งเพิ่นกินน้ำ <laughs> จะกินเหล่นจะกินอีหลีบุนี่
เดี๋ยวเด้อจะท่านเปิด
ย่านมันกินเหล่นอยู่ดอกคุณ
จะท่านเปิดเด้อ
คุณ เสียงดูดน้ำปุ๊บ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 
พอพอละ
เฮา ซึกญาติสายยาง <laughs> ซึกชิงสายยาง เอาเอา
จะท่านเปิดเด้อ
ขาดบ่นอสายยางนี่นออู้ อืออือ มิ่งน้อยเอ้ยมิ่งน้อย ซึกชิงสายยางผลเอาลองเบิงชิงเบิง
จะท่านเปิดเอาเปิดมาดิเปิดเต็มเลย
เปิดสุดแล้วพี่เดียว โอ้ อืม เนี่ยเป็นยังไงแบบนี้คุณ เอา แบกเอาแม่แบกเอาเลยแบกแบก คุณคุณ ไปใส่นอบัดนี้นอ หามองหามอง ไปแล้วไปแล้ว เออเอาบอลออกมา มาพี่แม่มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่ง มาเด้อมาเด้อ มาพี่มาพี่นั่นนั่น ฮะอุ้ยบ่เอา บ่เอาอีกบ่เอา บ่เอาออกมามาพี่เร็ว พี่ดิว ระวังเด้อสิไปจกองน้ำ มามาพี่มาพี่มามามา แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวจะไปเปิดองน้ำจก มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว เอามาพี่ดิวดิวมาพี่เอากล้วยมาพี่กล้วยมาหวีหนึ่งมาป้อนเดี๋ยวพี่มา เร็ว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  ผมอยากกินกล้วยครับผมอยากกินกล้วย เอาใส่ตะกร้าแม่พี่ดิวใส่ตะกร้าเห็นบ่ นั่น วีเดียวมามามาวีเดียวแน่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  แน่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  แน่แน่แน่ อืม โอ้ย บ่ไปบ่ไปบ่ไป บ่ไป บ่ไปบ่ไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำอาบน้ำในพ่อไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ <laughs> อาบน้ำอาบน้ำ โอ้ย จะได้จังสุดบ่เปลี่ยนแม่เพิ่นก็ได้โอ้ กินทั้งวันเนาะกินทั้งวัน
เป็นทนายปิดปิดปิด
เนาะ ไปน้ำกันลูกไปน้ำกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปใส่ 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 ไปใส่
ออกมา ไปเอาไปพออยู่เสาสิ
มิ่งมานี่แล้ว
เอาไป
มิ่ง กล้วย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  เห็นว่า
ใครบ่ลองเพลงมันบ่ไปเลยนาย ลองเพลงเรามัน
อืม
กล้วยครับกล้วย
<laughs>
กล้วยหวานหวานใครจะทานบ้าง
อย่าไปทั้งพุ่นอย่าไปทั้งพุ่น
ละบาทสองบาทไม่ขาด
อร่อยบ่อร่อยบ่ อร่อยบ่ครับ หืม อร่อยไหมอร่อยไหม ไผสิหูน้ำเนาะขอเจ้าของพุ่นอยู่เตียงพุ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาพี่ ให้แม่กินน้ำ ให้แม่กินน้ำ ให้แม่กินน้ำให้แม่กินน้ำเออแกะกันกินลูกแกะกันกิน แกะกันกิน โอ้ยแม่เพิ่นเท่เลย เท่กระจาดเลย ไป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 เร็วไปเร็ว เข้าบ้านเต พี่เดียวไปไว้บ้านเด้อ ไว้น้ำคอก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหุ่นพ่อไปได้อผม ผมไม่ไปครับผมไม่ไป <laughs> หมดแล้ว เออเออ เออเข้าบ้านแล้ว โอ้ หิวหิวหิว เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วผม โอ้ กินทั้งวัน ผุนแม่เพิ่นหอบทีละสาม
น่าลูกได้กิน
ป้าดอ่ะดึงดึงดึงมาพุกมา มีเสียบตัวนี้พุก ดึงทีละสามเลย อ๋อ คนปิดประตู <laughs> เอาเอาบู มันตกลงโอ้ยโอ้ เอานี่ผูกไว้เพราะมันอยู่กันนี่ นั่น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  นั่น
ออกมา
หืมเสียง บ่มีอยู่นั่นบ่มี
นี่พูดแม่
อยู่ตรงไหน
โอ้โห
ก็มันไปฝุ่นละฝุ่น ไปเรียนขึ้นเรียนลงอยู่ฝุ่นน่ะ เด้อรถอยู่ฝุ่นเด้อรถเข็นนั่นถุงสีเขียวๆนี่คอยหิวหิวมาไว้หมองนี้ หมองรถเข็นอะดาวมัน ใส่บาทนี่ไหมถุงกล้วยถุงอันนี่ เอามาเนี่ย เข้าบ้านแล้วนะคะเนาะก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ